นักเรียนรู้จักไหมใครรู้จักบ้าง
ไม้ผลัด
อาทาครับอ่าถูกต้องเนาะมันเรียกว่าไม้คทานะครับชื่อจริงๆมันใช้ในการวิ่งอะไร
วิ่งผลัด
วิ่งผลัด
เออไม้คทาใช้ในการวิ่งผลัดนะครับวิ่งผลัดก็จะมีตั้งแต่
นี่แค่ตอบไม่ได้
สี่คูณร้อย วิ่งผลัดสี่คูณร้อยใช้ผู้วิ่งกี่คน
สามสี่
หนึ่งคน
ใช้วิ่งหนึ่งคน
สองคนสองครับ
สี่ สามคนครับ
ฟังดีๆนะสี่คูณร้อย
สี่ สี่คนครับสี่คน
หรือว่าร้อยคนวิ่งคนละสี่เมตรหรือเปล่า ใช่ไหม
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับใช้ผู้เล่นสี่คนเนาะวิ่งคนละหนึ่งร้อยเมตรโอเคไหมครับ แล้วถ้าสี่คูณสองร้อยเมตรล่ะใช้ผู้เล่นกี่คน
สอง
สอง
สองร้อยคน กี่คน
สี่ครับ
ก็สี่คนเหมือนเดิมนั่นแหละแต่วิ่งคนละกี่เมตร
ห้าสิบ
สอง สองร้อย
สองร้อยเมตรนะครับอ่า อุปกรณ์ของมันเนี่ยวิ่งผลัดมันก็จะประกอบประกอบไปด้วยไม้คทาเนาะสำหรับรูปแบบในการส่งไม้คทาเนี่ยวันนี้ครูจะสอนมันจะมีอยู่ทั้งหมดสามแบบนักเรียนตั้งใจฟังดีๆนะครับมีทั้งหมดสามแบบเนาะแบบที่หนึ่งก็เป็นแบบตีก็คือตีลงไปมือเราแหละ แบบที่สองแบบตีเหมือนกันแต่แบบตีขึ้นหรือแบบงัดแบบตีขึ้นอันอันที่สามสุดท้ายคือแบบเสียบก็คือ เสียบธรรมดานะครับอ่ะเดี๋ยวขอตัวแทนเพื่อนหนึ่งคนอ่ะอากาลุก กาลุกมาเลย
พี่ผมไว้
เดี๋ยวนี้
เพื่อนผมนี่เพื่อนผม
เอาไม้วางไว้ เอาไม้ให้เพื่อนดูอ่า ข้างหลังแบ่งๆกันดูนะครับ
มา
หนูเดี๋ยวขออนุญาตผู้ปกครองให้มาครับว่าไงครับ
ตามสาย
เอาไปวิ่งไปวิ่งไปแกไป
โอ้ซัด
เอามา ที่เหลือดูฝั่งนี้ อาการหันหลังมาเวลาเขาวิ่งผลัดเนี่ยนักเรียน
แก้วก่อนแก้ว
หันหลังมาคู่เนี่ยอย่างเงี้ย อ่าวิ่งผลัดเนี่ย เวลาเขาวิ่งผลัดเนี่ยคนที่รับไม้จะมีคนรับกับคนส่งใช่ไหมสมมติครูเป็นคนส่งเนี่ย ครูก็ต้องถือไม้แบบนี้ แบบนี้หรือแบบไหน
ต้องวิ่งมาให้เราใช่ไหมครับ
แบบไหน
ตรงกลาง
แรกแบบแรกค่ะ
จับตรงกลางครับ
อ่าจับตรงไหนนี้ได้ไหม
ได้
ได้
ได้หมดถูกไหมแต่นักเรียนต้องนึกภาพว่าเวลาเราส่งเนี่ยถ้าสมมุติเราจับตรงกลางเนี่ยพื้นที่ส่งเป็นยังไงมีน้อยไหม
น้อย
โอกาสไม้หล่นมีไหม อ่าแต่ถ้าเราจับปลายปุ๊บอากาศคนรับเนี่ยครูเสริมให้นะแบบที่หนึ่งแบบตีจะหงายมือขึ้นนักเรียนทำมือแบบนี้ทุกคนทำขึ้นมาจากนั้นบิดไปด้านหลังคว่ำลงอย่างนี้แล้วก็วางอย่างนี้ อ่าอันนี้คือคนรับนะแค่นี้เข้าใจไหม สมมติ ครูส่งมือซ้ายคนรับต้องรับมือไหน
ขวา
มันจะสลับกันตลอดโอเคไหมครับซ้ายขวาซ้ายแล้วก็ขวาเพราะอะไรถึงไม่ใช้มือเดียวกันนักเรียนต้องตอบ
ซ้าย
ใช่
ถูกต้องครับถ้ามือข้างเดียวกันนักเรียนโอกาสมันชนกันมีไหม
นี่
อ่า อ่าครูส่งมือไหนนักเรียน
ซ้าย
มือซ้ายอากาศต้องรับมือไหนครับ
ขวา
อ่านี่แบบที่หนึ่งแบบตีลงแบบตีลงก็คืออากาศทำมือเลยทำมาทำได้แหละ โน้มตัวไปด้านหน้านิดนึง
ก้มผมไป
ต้องวิ่งใช่ไหมครับ ตีนะตีเธอธรรมดานะมือตี แล้วก็ โดยสัญชาตญาณที่เขาให้ตีเพราะว่าหนึ่ง ปฏิกิริยาคนเราเนี่ยเวลาเธอถูกอะไรมากระทบเนี่ยเหมือนเธอเสียบปลั๊กไฟเนี่ยแล้วไฟดูดเธอชักมือกลับไหม อันนี้ก็เหมือนกันเวลา เล่นกีฬาเนี่ยรับส่งไม้เธอตีปุ๊บเนี่ยมือเรามันจะ
โอ้เดี๋ยวผมขอเป็นมือเปิ้ล
รับอัตโนมัติเลย
ผมขอเบอร์
ไม่ใช่ว่าตีปุ๊บ
สามมันได้ไหม
ได้ไหม
ได้
เออไม่ได้นะอ่ะอีกรอบนึงดูนะเรียนดู ทำมือยังไงคนรับปั๊บ ปั๊บ แล้วก็บิดไปแล้วก็วิ่งไปต่อเลยนี่แบบที่หนึ่งนะ ต่อมาแบบที่สองนักเรียนตั้งใจฟังนะครับอันนี้รายละเอียดมันเยอะแบบที่สองแบบอะไร
แบบ
ตีขึ้นหรืองัดอ่าแบบตีขึ้นแบบตีขึ้นเนี่ยเมื่อกี้เราทำมือแบบนี้ แล้วเราหงายใช่ไหม
ค่ะ
ต่อมาแบบตีขึ้นนักเรียนเดาออกไหมต้องทำไง
ความความความ
ถูกไหม
ค่ะ
นิ้วโป้งจะแยกออกจากนิ้วทั้งสี่นะนักเรียนทำดีๆนะปุ๊บ
ตีขึ้นอย่างนี้เหรอครับ
ครับอยู่ที่คนส่งอย่างเดียวคนรับหนูไม่ต้องทำอะไรอ่ะ ปุ๊บดูนะอ่ะอาการับแบบตีขึ้นนะมันเป็นแบบนี้มาใกล้ๆน่ะไกลไป เออดูนะส่งซ้ายรับขวา นี่ ถ้าถือแบบนี้ นักเรียนคิดว่ามันผิดหรือมันถูก
ผิด
เวลาลงไปส่งต่อส่งไงส่งงี้
อี้อะไรกับคุยอ่ะ
ได้ไหม เห็นไหม ง่ามนิ้วมือนะอยู่ด้านหลังฮะดูนี่ เมื่อกี้เราถ้าแบบงัดขึ้นใช่ไหมแบบตีลงอ่ะโทษแบบตีลงเราแบบนี้แต่ถ้าแบบงัดขึ้นนี่เราต้องแบบนี้นะ เข้าใจไหมเดี๋ยวเรามาลองทำอ่ะเดี๋ยวเราจะรู้เดี๋ยวครูจะเข้าไปดูอ่ะ
อย่างนี้เหรอครับ
เพื่อนๆดู
ถ้าเขาวิ่งไม่ให้กันติด
ดูมืออากาศอย่างเดียวนะ นี่ ถ้าเราแบบนี้ปุ๊บพระครูส่งดูนะปุ๊บปากการับดินี่แล้วเราเหวี่ยงมือไปเหวี่ยงไปปุ๊บแล้วเราวิ่งต่อพอดีไหม
พอดี
เออต่างจากเมื่อกี้ไหมแบบครั้งแรกที่เราถือเราเมื่อกี้อากาศทำมือแบบนี้ใช่ไหมนักเรียนใช่ไหมถ้าครูส่งปุ๊บเนี่ย เนี่ย เราเหวี่ยงไปวิ่งปุ๊บเราส่งต่ออย่างนี้ ได้ไหม มันถามว่ามันมันผิดมันถูกไหมมันมันมันไม่ผิดหรอกนักเรียนมันก็ใส่ได้แหละแต่เธอนึกภาพเวลาคนส่งเขาส่งแบบเนี้ย ถ้าเวลาเขามาส่งเนี่ยเขาจะมีโอกาสแบบนี้ไหม มันก็อาจจะมีแต่มันเสียเวลาไหมเธอว่า
เสือ
เออก็คือตีขึ้น สองแล้วนะ แบบที่สาม แบบเสียบ
โยน
แบบเสียบนี่ง่ายมากเลย
เดี๋ยวนี้
คนคนรับ
อย่างนี้เหรอครับ
ถูกต้องทำมือขึ้นมานักเรียนทำมือขึ้นมา
โอ้
ทำแบบเดียวกับแบบตีขึ้น
แทงพินิโน
แต่เราทำเป็นแบบนี้เหมือนแบบวงกลมนี่แหละคนส่งจะไม่ตีลงแล้วก็ตีขึ้นนะจะเสียบเข้าใจไหมเออ จุดจุดนี่มันต้องมาแบบนี้นี่
ใช้มือ
นี่เหรอครับ
อ่าหันหลังมา
ใช้มือป้องกันเนี่ย
มันจะเฉียงแบบนี้อ่า การับปุ๊บครูส่ง
เนี่ยครับ
ปุ๊บ ส่งแค่นี้พอนะ แบบเสียบ ปุ๊บ คนรับนี่ถ้าเสียบเข้าปุ๊บนี่เขาจับเลยเข้าใจไหมเธอไม่ต้องให้รอเฮ้ยเพื่อนมาอีกหน่อยดิ
ค่ะ
มันไม่มีโอกาสนะเวลาไปแข่งจริงนักเรียนนึกภาพมาอีกรอบนึง ปึ๊บแล้วก็เหวี่ยงไปเลยก็เหวี่ยงมือไป
ได้ไปถือแทงนิ้วโป้งเหรอครับ
โอเคไหมครับ
ค่ะ
สามแบบ